พุ้นน่ะ โอ้ สวัสดีค่ะ มาค่ะพี่น้อง กินข้าวแลงนำกันค่ะ มื้อนี้ได้เมนูแกงเห็ดระโงกเหลือง พุ้นน่ะ โอ้ เต็มพอดีค่ะพี่น้อง ให้ทายว่าจักบาท ต้นนี้ 150 บาทค่ะพี่น้อง เอามาแกงกะเต็มหม้อน้อยพอดีค่ะพี่น้อง แล้วก็มื้อนี้สิกินกับอันนี้ แจ่วปลาร้าแมงดาค่ะพี่น้อง ของน้องเหมยเด้อค่ะ เหมยลี่พาแซ่บ หนึ่งกระปุก 300 กรัมนี่ 89 บาท ได้หลายแฮงจ้ะพี่น้อง เบิ่ง สิตักให้เบิ่งสีแบบน้ำพริกนำกัน พุ้น เต็มกระปุกเลย โอ้ พุ้นน่ะ หอมแมงดาอ่อนๆ ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง ตาแซ่บแฮงจ้ะ อร่อยมาก น้ำพริกเผ็ดแซ่บ หอมแมงดาอ่อนๆ อร่อย ฮ้อน กินผู้เดียวค่ะพี่น้อง ใส่ซ้อนเดียวนี่แหละจ้ะ แนมเบิ่งกะคือเห็ดเผาะเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าอันนี้เป็นเห็ดระโงกเลยค่ะ ลื่นๆ กรุบๆ อร่อย หอมผักอีตู่ แจ่วแซ่บ ตอนแรกอะคิดอยากกินไอ้นึ่งเห็ดจ้ำแจ่ว <coughs> พอดีเห็ดมันดอกน้อยก็เลยเอามาแกงค่ะพี่น้อง เป็นดอกไข่ๆ จานสุดท้ายนำ ช่วงนี้เห็ดไข่ เห็ดไอ้ระโงกหลายๆ ค่ะพี่น้อง อยู่ตลาดพิบูล แกงฮ้อนๆ <laughs> มากินนำแจ่วเผ็ดๆ บัดนี้ เข้าท่าค่ะพี่น้อง ใส่ผักติ้วจักหน้อยหนึ่ง ส้ม ส้มอ้อยมวย ใส่มือเลย จ้ำแจ่ว ดอกใหญ่เพิ่นก็ปนมาให้อยู่ค่ะพี่น้อง แต่ว่ามันอยากแบบว่าแตก ดอกบ่งามปานใด แต่ว่าเพิ่นก็ปนมาให้ แซ่บ ได้หลายพร้อมค่ะพี่น้อง กระปุกหนึ่ง ใหญ่ๆ เต็มๆ เลยค่ะ 89 บาท เห็นว่าน้องก็มีโปรอยู่เด้อค่ะช่วงนี้ ลองทักเพจน้องเบิ่งเนาะจ้ะ เมลี่พาแซ่บ นึกว่าเห็ดฟางเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> เห็ดระโงก ขาเพิ่น จ้ำ ฟิน มักกินเห็ดระโงกอยู่แล้วนะคะพี่น้อง เห็ดระโงกเห็ดฟางนี่มักๆ กรุบๆ ดี ลื่นๆ แกงเห็ดบ่ต้องปรุงเค็ม ได้รสชาติของเห็ด อร่อย แซ่บเวอร์ ดอกนี้บาน ตอนแรกอยากกินแบบว่าเอามานึ่งแล้วก็จ้ำแจ่วกินแบบนี้แหละค่ะพี่น้อง พอดีมีแต่ดอกไข่ๆ ก็เลยเอามาแกง แซ่บคือเก่า แฮงได้ซดน้ำพร้อม น้ำพริกปลาร้าแมงดา หอม รสจัดจ้านกลมกล่อม หอมแมงดาอ่อนๆ ค่ะพี่น้อง แล้วก็หอมกลิ่นปลาร้านำนิดนึง กินเร็วบ่แม่นหยังเด้อค่ะพี่น้อง หิวข้าว แฮ่งไปออกกำลังกายมาแฮ่งกินแซ่บคัก เอ้า อย่างน้อยเฮาก็ยังได้แบบว่าเผาผลาญออกเนาะ มื้อนี้กะได้เมนูแกงเห็ดระโงกค่ะพี่น้อง มีแต่ดอกไข่ๆ ค่ะพี่น้อง แซ่บคักจ้า ลื่นๆ กรุบๆ ซดน้ำแกงนัวๆ กินแกล้มกับแจ่ว แจ่วปลาร้าแมงดา ของเหมยลี่พาแซ่บ ถ้าผู้ใดอยากกินอยากชิมกะทักเพจน้องเลยค่ะ เหมยลี่พาแซ่บเนาะจ้ะ คือเก่านะคะพี่น้อง ถ้าหมวยกินสดลวดหรือว่ากินมูมามกินบ่สุภาพจั่งใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อจ้า แล้วก็ถ้าไผมักคลิปนี้มักเมนูนี้กะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมวยนำแน่เด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ไปแล้วเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ